สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดูอ้อยนะครับสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับพอดี มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับได้คอมเมนต์มาสอบถามเกี่ยวกับ ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรา ปลูกอ้อยแบบ ปลอดภัยหรือแบบ นะครับไม่ใช้สารเคมีเนี่ยนะครับเราใช้นะครับ พวกปุ๋ยนะครับใช้บำรุงต้นบำรุงอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยชีวัวเนี่ย นะครับ เราจะใส่นะครับกรณีเราไม่มีนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนี้ได้ไหมนะครับ ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับได้ครับแต่ว่าคืออย่างนี้ท่านผู้ชมเนาะนะครับ ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยนะครับถ้าจะนำมาใส่นะครับก็คือ ควรเป็นปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยๆนะครับสามเดือนขึ้นไปนะท่านผู้ชม นะครับ นะครับสามเดือนขึ้นไปนะครับ ความชื้นของปุ๋ยนะครับ มันก็จะเหลือความชื้นอยู่ประมาณนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะนะครับก่อนจะนำมาใช้เราก็ไปตากแดดสัก สองถึงสาม แดดก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก่อนจะนำมาใช้นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือนะครับปุ๋ยคอกเนาะควรเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับที่อยู่ชายขอบของ นะครับเล้าวัวหรือคอกวัวของเราท่านผู้ชมที่ผ่านแดดผ่านฝนผ่าน หนาวมาเนี่ยครับอย่างน้อยๆนะครับก็ นะครับสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะครับก่อนจะนำมาใช้เนาะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเรานำมาใช้โดยตรงเนาะ นะครับเขาถ่ายมูลถ่ายออกมาเนี่ยนะครับถึงเขาจะแห้งในคอกก็จริงนะครับแต่ว่าในคอกของเขาเนี่ยมัน นะครับเนื้อปุ๋ยเนื้ออะไรมันยังมีความเค็มเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็ถูก นะครับพวกเยี่ยวพวก นะครับมูลถ่ายมูลอะไรของเขานะครับพวกเขาอยู่ท่านผู้ชมนะครับถ้าเรานำมาใช้โดยตรงเนี่ยมันจะเป็นผลเสียสำหรับ นะครับพืชที่เราปลูกเนาะโดยเฉพาะอ้อยที่ที่เรากำลังปลูกนะท่านผู้ชมนะครับ รวมทั้งพืชอื่นด้วยนะครับถ้าเรา นำแบบ นะครับปุ๋ยที่ ที่ผ่านการหมักมาใช้นะครับมันจะส่งผลเสียต่อ ต่อต้นพืชนะครับรวมทั้งระบบรากพืชอะไรต่างๆท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็คือผมอยากจะให้ นะครับถ้ากรณีว่า ถ้าจะนำนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับมาใช้เนี่ยนะครับควรเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ นะครับเก่านะครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแดดผ่านฝนมานะครับอย่างน้อยๆก็ สี่ถึงห้า เดือนขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม นะครับก็อีกกรณีหนึ่งก็คือนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับควรควรผ่านการหมักเนาะนะครับ อย่างน้อยๆก็สามเดือนขึ้นไปนะครับก่อนจะนำมาใช้เนาะอันนี้ก็ นะครับ ตอบให้ท่าน คุณพ่อน้องพี่ไปแล้วล่ะนะครับก็เลยมาเล่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชม นะครับถึงวิธีการนำปุ๋ยนะครับมาใช้เนาะนะครับ ทีนี้นะครับถ้าถามว่ามาใช้แทนปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดได้ไหมได้นะท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า ปุ๋ยขี้วัวนะครับเขาจะมีธาตุนะครับโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงกว่ากว่าธาตุฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมเนาะนะครับ นะครับอันนี้ผมพูดเฉพาะธาตุหลักๆนะครับธาตุหลักของของของพืชเนาะที่พืชต้องการค่อนข้างสูงนะครับ มันก็เป็นผลดีนะครับสำหรับธาตุไนโตรเจนสำหรับพืชนะครับก็คือ มันจะทำให้พืชนะครับ เจริญเติบโตได้ดีเนาะในระยะตั้งต้นนะท่านผู้ชมนะครับแต่หลังจากนั้นไปนะครับพืชเขาก็นะครับก็ต้องการสารอาหารธาตุอาหารอย่างอื่นเข้ามา เสริมสร้างในส่วน ต้นนะครับส่วน นะครับ ใบของเขาเนาะนะครับอย่างอ้อยนะท่านผู้ชมเนาะนะครับแรกๆอาจจะเป็นนะครับธาตุไนโตรเจนขึ้นมาก่อนอ้อยเป็น แรกๆนะครับเราอาจจะใช้นะครับธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงก่อนเนาะนะครับ ต่อมานะครับพออ้อยนะครับเริ่มแตกกอเริ่มแตกอะไรท่านผู้ชมนะครับเริ่มจะเข้าระยะการแตกกอที่สร้างปล้องเนี่ยนะครับเราควรจะมาเพิ่ม ในธาตุในส่วนของธาตุนะครับ ฟอสฟอรัสนะครับท่านผู้ชมนะครับ พออ้อยนะครับ ได้ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนท่านผู้ชมเนาะนะครับอ้อยก็เริ่มจะสร้างน้ำตาลนะครับปุ๋ยที่เราจะนำมาใช้ก็นะครับเราก็จะเน้นไปนะครับปุ๋ยที่ นะครับมีโพแทสเซียม สูงนะครับท่านผู้ชมทีนี้ นะครับ ในส่วนของปุ๋ยนะครับขี้ไก่อัดเม็ดมันมีมันมีพวกนี้ไหมมันก็มีนะท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเราได้จากมูล นะครับ มูลไก่ที่ขับถ่ายแล้วก็สารอาหารธาตุอาหารที่เขากินเข้าไปนะก็เป็นพวก ธัญพืชพวกอะไรต่างๆท่านผู้ชมนะครับ มันก็เป็นผลดีสำหรับ สำหรับการปลูกอ้อยเนาะถ้าหากเราจะนำมาใช้เนาะผมผมจะใช้อยู่สองอย่างท่านผู้ชม ผมจะใช้ปุ๋ยคอกเก่าไม่คอกเก่าก็ปุ๋ยหมักนะอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับที่ผมมาใช้ นำมาใช้ นำมาใช้กับอ้อยนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ฮะ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เลยมาเล่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับ นะครับ ลักษณะปุ๋ยที่ เรานำมาใช้เนาะนะครับกับอ้อยเนาะนะครับทั้งระยะอ้อยเริ่ม ตั้งต้นใหม่ๆนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาใส่ปุ๋ยในช่วยในช่วงที่อ้อยนะครับ แต่กอสร้างป้องเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เราก็นำมาใส่ในช่วงที่อ้อยนะครับ เริ่มสะสมน้ำตาลนะท่านผู้ชมเนาะก็ก็ประมาณนี้สามช่วงเลยท่านผู้ชมนะครับหลักๆนะครับที่ที่ผมใช้นะนะครับแต่ว่า นะครับผมจะใช้แค่ นะครับปุ๋ยคอกเก่านะครับเป็นหลักแล้วก็ ใช้ร่วมกับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะนะครับผม ครับ ก็เป็นการปลูกอ้อยแบบแบบปลอดภัยนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ แบบปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าจะบอกว่าอินทรีย์มันก็ไม่ใช่เพราะว่า ด้านกายภาพรอบข้างของผมเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่ยังเป็น ถนนหนทางเป็นฝุ่นอยู่แล้วก็ เวลาเขา เขาทำนาทำอะไรเนี่ยครับมันก็มีโอกาสที่จะโดนพวก นะครับพวกสารเคมีพวกอะไรเขาฉีดพ่นนะครับมันก็มีอยู่นะครับ ผมก็ นะครับ ยังใช้คำว่าเป็นอ้อยปลูกอ้อยแบบปลอดปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ วันนี้ก็ เลยมาเล่านะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านผู้ชมเนาะนะครับยังไงถ้าเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะ มีความคิดมีข้อเม้นต์นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ร่วมกันเนาะก็ยินดีนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปผมเลยนะครับ นะครับผมยินดีนะครับ รับฟังนะครับแล้วก็ รับคำติชม เสมอนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามคลิปจนจบเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ